โอ้ยครั้งที่แล้วมา 100 เล่มนี้หมดเกลี้ยงแป๊บเดียวเลยนะ มาแล้วชุดที่ 2 ชุดที่ 2 เพิ่งมาถึงครับ อีก100เล่มเลยโอ้ดูนี่เขาใส่มาในถุงให้เรามีใบด้วย เดี๋ยวให้ดูอ่านนี่หนังสือชุดที่ 2 นะพรินท์ที่ 2 มาดูซิโอ้โหนะ นี่ดูซิกี่เล่ม 50 เล่ม 1 เพิ่งมาหมดเกลี้ยง อันนี้สั่งมาใหม่เลย สั่งมาให้ทุกคนเลยอีก 50 เล่มครับ อ่ะ เป็น 100 เล่ม เห็นภาพไหมครับ ตอนนี้มาถึงแล้ว ถ้าใครอยากได้สั่งได้นะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูมา เวลาสั่งหนังสือแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้เรามีโบนัสแถมให้ด้วยครับซูม1คลาสเลยนะครับ เข้ามาไลฟ์สดช่วงนี้ผมอยู่ประเทศไทยครับ แล้วผมจะเขียนชื่อคุณในนี้ด้วย แล้วก็เซ็นให้คุณด้วยต้องการไหมครับ ทักเข้ามาใน Line ใน Messenger เลย มาดูครับหนังสือมันจะเป็นยังไง ผมจะให้คุณดู เปิดมา โอ้นี่พรีเมียมมากดูสิ ภาษาไทย คู่มือคุมเกมพรีเมียม 9 ขั้นตอนปิดการขายพรีเมียม ด้านหนึ่งภาษาไทย คลิกมาเป็นภาษาอังกฤษ โอ้พรีเมียมมากเลย คุณดูสิ แล้วเวลา